จะตรวจตอนไหนตรวจเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ ครับข้อที่หนึ่งสีเขียวๆเนี่ยถ้าคุณสุชัยขยายนิดหนึ่ง
อืม
ไม่มีอาการใดๆเลย ไม่ได้สัมผัสผู้ใกล้ชิด ผู้ป่วยโควิดเลย
ครับ
และไม่ได้กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงเลย นี่สีเขียวเนี่ยข้อที่หนึ่ง
อืม
Stay at home แปลว่า ให้อยู่บ้านต่อไป ไม่ต้องทำอะไรฮะ
ไม่ต้องทำอะไร อืม
ไม่ต้องตรวจครับไม่ต้องตรวจ ไม่มีอาการไม่ได้สัมผัสกับผู้ป่วยไม่ได้กลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่เสี่ยงครับ ข้อสองกับข้อสามเนี่ยนะที่พูดพร้อมกันใช่ไหม ข้อสองถ้าไม่มีอาการสัมผัส ไม่มีอาการสัมผัสกับใกล้ชิดกับผู้ป่วย อาการก็ไม่มีสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก็ไม่มี แต่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยง รู้สึกจะมีเงื่อนไขอีกเงื่อนข้อหนึ่งละเอ้ยเข้านะแล้วข้อที่สามครับ มี มีอาการเล็กน้อยนะแต่ไม่ได้กลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ข้อสองนี่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงแต่ไม่มีอาการ
อืม
ข้อที่สามเนี่ย มีอาการแต่ไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยง สองและสามนี้ให้กักตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วันแล้วรอดูอาการ นะครับถ้ามีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ย นะฮะที่ผมบอกแล้วไข้ไอมีน้ำมูกหอบเหนื่อยนะครับ จมูกไม่รับกลิ่นลิ้นไม่รับรส นี่แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน เขาจะ ไปรับแล้วไปตรวจให้ข้อสองข้อสามถ้าไม่มีสิบสี่วันพ้นก็ไม่มีอะไรครับ
อืม
สี่ห้าหก ผมบอกเลยว่าต้องตรวจ ท่านไม่ให้ตรวจเราก็ต้องตรวจ มีอาการอะไรบ้างมีอาการเล็กน้อยมีไข้มีไอมีน้ำมูกมีเจ็บคอ
อืม
สัมผัสกับผู้ ใกล้ชิด คือสัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด และยังกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงอีกต่างหาก ยังไงก็ต้องตรวจให้ครับ นี่เห็นไหมข้อสี่ ตรวจแน่นอน ข้อห้านะฮะ มีไข้ไอ หอบเหนื่อย แม้ไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงก็เถอะ ตรวจครับ ข้อห้านี้ตรวจให้เลยหอบเหนื่อย ไข้สูงเห็นไหมฮะไข้สูง หก ไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอหอบเหนื่อยเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวเบาหวานความดัน เจ็บหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยอาการใดอาการหนึ่งเนี่ยตรวจทันทีครับ สี่ห้าหกเนี่ยถ้ามีอาการ ถ้าเข้าข้อใดข้อหนึ่งตรวจเลยครับ สองกับสามนี่กักตัวอยู่ที่บ้านครับ หนึ่งนี่ไม่ต้องครับอยู่ที่บ้านนะฮะแล้วก็หมั่นล้างมือใส่หน้ากาก เห็นไหมฮะ นี่แหละฮะถึงจะตรวจได้ คุณหมอถึงจะนะ สั่งตรวจนะฮะสั่งนักระบาดมาสวอปแล้วก็ตรวจนะหรือคุณหมอเป็นคนสวอป
อืม ครับ
เอาละที่เล่ามามันไม่สบายใจอยากตรวจ อืมอยากตรวจ แต่ต้องจ่ายเงินเองครับ